บ่จก กั๋วหม้อหน้าฮก บ่เป๋นจู๊ใผ แล้วก็เตียวไปในแพะในดง ต๋าวันค่ำลง นอนปื๊นเก๊าไม้ คืนใดฟ้าใส ออก 15 ค่ำ นั่งปื๊นเงาดำ เก๊าไม้สะหลี พอจะรู้ความหมายไหม อยากจะให้โลกลือ ทำไงรู้ไหม ไปลาแม่ลาพ่อ ขอไปอยู่ป่าสัก 5-6 พรรษา แล้วก็ไม่ต้องกินข้าว ถึงเวลาคนไป แล้วไปเฝ้า ออกเที่ยวคนเดียว แดดร้อนเป็นเปลวเพลิงน่ะ ก็เดินดินตีนร้อน มารมาออดอ้อน ให้อดข้าวต่อ ยุบหนอพองหนอ หายใจเข้าออก แล้วก็ไปบอกหมู่เทวดา ว่าอาตมาจะขอกินข้าว ไม่กินน้ำเมา ไม่ บ่จุ๊บ่ล่านี่แปลว่าไม่พูดโกหก แล้วก็จะไม่ไปฆ่าใครตาย แล้วก็จะไม่ไปลักเล็กขโมยน้อย ขโมยของคน เพราะกลัวหม้อหน้าฮก กลัวนรก แล้วก็จะไม่